สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จะขอเรียนถามเรื่องมีบ้านให้เช่านะคะแล้วเราอยากได้บ้านคืน
อืม
คือคือแล้วผู้เช่าเนี่ยเขาไม่ออกอะค่ะ
อืม มันมีสัญญากันไหมให้เขาเช่าอ่ะคุณยุ
มีสัญมันสัญญามันหมดหมดแล้วค่ะสัญญาหมดไปเป็นปีแล้วค่ะแต่นี้เราก็เห็นในช่วงสองสามปีมันเนี่ยก็เขาก็มีปัญหาเรื่องโควิดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะขายเราอยากขายแต่ทีนี้เขาไม่ออกเขาไม่ไปคือเขาไม่มีที่ไปหรืออะไรเงี้ย
แล้ว อ่า อืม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  อ่าอ่า
เรามีวิธีไหนไหมคะ
มีแน่นอนแหละแต่ผมขอถามผมขอถามก่อนมีแน่นอนเดี๋ยวทนายจะตอบ
รวมทั้ง ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่สัญญาหมดเรายังเก็บค่าเช่าเขามาไหมเขายังจ่ายค่าเช่าไหมโอเคอ่าโอเคนะ
ค่ะ เก็บค่ะยังเก็บอยู่ ค่ะโอจากค่ะโอนโอนเข้าค่ะขอบพระคุณ
อ่า คุณคุณยุคุณยุตั้งใจฟังว่าจะทำวิธีไหนอย่างไรนะแล้วก็จะได้ไปปฏิบัติให้ถูกต้องเชิญพี่ทนายวสันต์ฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับในเรื่องของผู้ที่มีบ้านให้เช่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำสัญญาเช่าด้วยนะครับกำหนดกัน
ค่ะ
เป็นค่าเช่าเป็นรายเดือนนะชำระกันทุกเดือน
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็หมดสัญญาหมดสัญญาก็คือก็เราก็ตามหลักแล้วนะครับเขาก็ต้องออกไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าคนที่ ปฏิบัติตามสัญญาเคารพนะครับต่อ สิทธิและหน้าที่ของซึ่งกันและกันนะครับก็เอาหมดสัญญาแล้วพี่ไม่ให้ต่อ นะเพราะพี่จะขายบ้านขายที่ดินแล้ว นะอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่รายนี้
ค่ะ
นะครับหมดสัญญาแล้วไม่ไปนะครับก็ แต่เรายังเก็บเงินอยู่นะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเรา
ค่ะ
ให้ ให้เขาเช่าต่อโดยไม่มีอายุสัญญา นะครับเพราะเราไปเก็บตังค์เขาเอาตังค์เขาทีนี้ถ้าเราจะไม่ให้เขาเช่าต่อเราก็ต้องบอกอีกบอกกล่าวเขาอีก
ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อไปนี้ฉันไม่เก็บแล้วนะฉันไม่ให้เช่าแล้ว นะเพราะฉันจะขายบ้านแล้วนะคุณจะ
ค่ะ
อืม
ซื้อไหมถ้าซื้อฉันก็จะขายเธอนี่แหละนะเพราะเธอเป็นผู้เช่าของฉันอยู่เนี่ยเช่าบ้านเช่าที่ดินแปลงนี้อยู่เนี่ย
อืม
นะเราก็บอกเขาดีๆนี่แหละนะเขาก็บอกโอ้ผมไม่มีปัญญาหรอกครับนะอ่าอย่างนั้นก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าฉันก็จะบอกกล่าวนะครับว่าฉันไม่ให้เช่าแล้วนะเอาเอาทำรับหนังสือไปนะเซ็นหนังสือมานะตรงนี้มาเคลียร์กันที่ว่าบ้านเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องอ่าอ่าดูกันไหมว่าความอ่าเสียหายอะไรมีไหมไม่มีแล้วก็โอเคไปกันโดยดีอย่างนี้มันก็จบ
อืม อืม
ทีนี้ถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
พูดอย่างนี้ก็ยังไม่จบอีกนะครับมันก็มีกฎหมายนะครับเราก็อยู่ๆจะไปล็อกบ้านล็อกอะไรเขาจะไป
ค่ะ
ทำให้มัน แบบว่าผิดกฎหมายมันก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าอันนี้เขาก็ถือว่าเขายังเช่าอยู่ยังครอบครองอยู่ แต่ถ้าเราใจร้อนนะครับบอกไม่ได้คุณไม่ออกใช่ไหมฉันก็จะล็อกบ้านและตัดน้ำตัดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเกิดปัญหาเขาก็แทนที่เราก็จะได้ทำอย่างบริสุทธิ์นะครับว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเขาก็จะมีข้อต่อรองแหละ
ค่ะ
นะครับเมื่อเราไป
อืม
ทำอะไรที่ผิดกฎหมายเขาอาจจะไปแจ้งคงแจ้งความว่าเราบุกรุกอะไรรบกวนการครอบครองเขาก็จะมีเรื่องขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้ามีการพูดคุยกันสมยอมกันมี
ค่ะ
ทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจนะออกวันจะออกวันไหนเนี่ยแทนที่จะให้ออกวันนี้เลยแต่เราพูดกันเอ้าเขายังไปไม่ได้เอาไปอีกสักสองเดือนสามเดือนทนเอาหน่อยก็ยังดีกว่าไปฟ้องนะ ไปฟ้องเนี่ยมันก็
อืม
สุดท้ายแล้วแหละก็คือหมายว่ายังไงก็ไม่ไปไม่มาเอาละทีนี้ฉันจะฟ้องแหละใช้สิทธิ์ทางศาลเขาเรียกว่าฟ้องขับไล่
ค่ะ
นะฟ้องขับไล่เรียกค่าเสียหายเรียกค่าอะไรอันนั้นน่ะคือไม้สุดท้ายแล้วนะครับก็คือพูดคุยกันอย่างที่แนะนำมานี่ไม่ได้แล้วนะตำรวจก็แล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันก็แล้วอะไรก็แล้วคนนี้ไม่ไป
อืม
ไม่ยอมไปเลยก็ต้องใช้ อำนาจของศาลนะครับหรือบารมีของศาลในการที่จะฟ้องขับไล่
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าฟ้องขับไล่โดยศาลแล้วไม่ออกนะครับก็จะเป็นหมายจับ
อืม
นะครับหมายจับก็คือศาลก็จะจับนะครับ
ค่ะ
ไปขังไว้จนกว่าจะออกนะครับอย่างนี้นะครับการฟ้องขับไล่มันจะเป็นการแต่ก็ขั้นตอนมันจะช้านิดนึง
ค่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
เพราะว่าจะสู้กันส่งมงส่งหมายกันแต่เราก็ยังจะต้องได้เงินได้ทองได้ความเสียหายตรงนี้แหละนะอันนี้คือทำตามขั้นตอนหรืออาจจะมีการเจรจากันบนศาลนะครับไปที่ศาลก็จะมีการเจรจากันตกลงกันประนีประนอมกันก็ได้อีกนะครับขั้นสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
นะบังคับคดีก็จนกระทั่งขับไล่เนี่ยก็คือจับเขานั่นแหละออกไป
ค่ะ
นะไปขังไว้จนกว่าเขาจะออกเพราะ แต่บางคนก็ไม่ยอมในทำเอ๊ะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคดีแพ่งเนี่ย เช่าบ้านเนี่ยมันไปถึงขนาดว่าจะต้อง จับได้ด้วยเลยจับได้นะครับถ้าเกิดว่ามีการฟ้องขับไล่แล้วไม่
ค่ะ
อืม
ออกนะครับเจ้าพนักงานบังคับคดีเขาก็จะรายงานศาลและก็ขอให้ ออกหมายจับนะครับไปจับเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องไปประกันตัวออกมาห้าพันบ้างหมื่นบ้างเสร็จแล้วพอถึงเวลานะบอกว่าผมหาบ้านยังไม่ได้นะหาได้แล้วก็จะออกไปเมื่อมาแถลงศาลอย่างนี้ศาลก็จะคืนเงินตรงนั้นให้แล้วก็ออกไปนะครับยังไงก็ต้องออกอยู่ดี
อืม
นะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเพียงผู้เช่านะครับในเมื่อหมดสัญญาแล้วก็ต้องไปกันนะต้องรักษาสิทธิ์รักษา ระเบียบรักษากฎหมายกันไว้นะครับอย่าได้คิดว่าเออนะทางนี้ เออฉันเดือดร้อนฉันเป็นมีปัญหาด้านต่างๆมันก็มีปัญหากันทั้งนั้นแหละแต่เราก็ต้องใช้หลักสัญญาเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับหลักความที่เรา ที่เราได้ เซ็นกันไว้นะครับตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับการแก้ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับก็ปฏิบัติตามนั้น
ค่ะ ขอ
อ่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวขอค่ะขอเรียนอีกถามว่าการบอกนี่ต้องต้องเป็นลายลักษณ์อักษรหรือหรือว่าเราเคยเราติดต่อกันเฉพาะโทรศัพท์หรือไลน์อะค่ะต้องบอกเขาหมายถึงว่าต้องแจ้งเป็นหนังสือไหมคะบอกเลิกให้เช่าอะค่ะ
ครับ
ครับการบอกเลิกเนี่ยถ้าทำเป็นลายลักษณ์อักษรมันก็จะดีเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เช่าเนี่ยนะอย่างน้อยบอกเขาอย่างน้อยตั้งสามสิบวันนะนะ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้เขาขยับขยายออกไป
ค่ะค่ะคือค่ะบอกกันมาค่ะบอกกันมา
อ้าว
นะ
ฟัง
ตั้งแต่
เออคือให้
ฟัง
ต้นปีแล้วค่ะ
โอกาสเขาคุณไปเถอะ
อ้าวฟังฟังฟัง
ค่ะ
นะให้เวลา
หน่อยนะคุณยุ
ค่ะ
อ่า
สามสิบวันทำเป็นลายลักษณ์อักษรไปชัดเจนเวลาเราไปขึ้น
ค่ะ
เออ
ศาล นะ
ค่ะ
เราก็จะได้มีหลักฐานว่าเนี่ยนะครับศาลนะทางเราเนี่ยได้มีการบอกกล่าวเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้วเขาก็รับทราบ
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ไม่ไปเนี่
อืม
ค่ะ
ยอย่างนี้นะครับมันก็เป็นหลักฐานเพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม ครับอ่ะชัดเจนแล้วนะคุณยุ
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้น
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับครับผม
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะค่ะสวัสดี
อ่ะ ครับ